Somebody like me.
สวัสดีค่ะ
เอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนพี่ยิงเพื่อนพี่ยิง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Zuck Gaming by เม พี เจ วันนี้นะคะ ขออนุญาตเข้ามาที่เพจคุณส้มๆอีกแล้วนะจ๊ะ เนื่องจากว่าวันนี้ที่เราจะพูดถึงนะคะ มันเกี่ยวข้องกับ มอดที่คุณส้ม คุณส้มๆแนะนำขึ้นเพจนะคะ เพราะฉะนั้นเมย์ก็ต้องขออนุญาตยกเครดิตให้กับคุณส้มๆในวันนี้ด้วยนะคะ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะคะ รู้สึกว่าตัวเองคือไม่รู้ว่าจะไปตามที่ไหน ไม่ได้จำว่าครีเอเตอร์ชื่ออะไร หน้าตาเป็นยังไง ทำ mod กับเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย แนะนำเข้ามาที่เพจคุณส้มๆได้เลย คุณส้มๆโพสต์ทุกวันนะคะ คือขยันแบบขยันจริง นะคะ ก็เราจะมาแนะนำ mod ที่ เมย์คิดว่ามันน่าจะพอจะทดแทนกับสิ่งที่ทุกคน เอ่อ อาจจะสนใจแต่ว่า ตัวเองเนี่ย สเปคคอมไม่ได้แรงมาก อ่า สเปคคอมไม่ได้แรงมาก เมย์กำลังพูดถึงอะไร คือตัวเมย์นะคะ เมย์เคยพูดถึงเรื่อง ReShade G-Shade มันจะเป็น เอ่อ โปรแกรมที่จะต้องติดตั้งแยกเพื่อ feel เหมือนใส่ฟิลเตอร์ให้กับเกม แล้วทำให้เกมเนี่ยมีสี ที่สวยงาม เหมือนฟิลเตอร์เลย เหมือน preset เหมือน Lightroom อย่างเงี้ย เป็น preset มาเลยนะคะ แล้วก็โหลด preset มาปุ๊บ แล้วก็มาแบบ ถ่ายรูปสวยๆ หน้าชัดหลังเบลอใดๆ อย่างเงี้ย แต่โปรแกรมพวกนี้ที่มาทำให้ถ่ายรูปสวยภาพสวยในเกมทุกอย่างเนี่ย มันก็คือทำให้การใช้กราฟิกหรือเครื่องคอมพิวเตอร์เราอะหนักขึ้นแน่นอน เหมือน mod เลย mod ใส่เยอะก็หนัก เพราะมันประมวลผล ยิ่งฟังก์ชันเกมระบบเกมมันเข้าไปอยู่ในเกมทุกอย่างมันใช้การประมวลผล เพราะฉะนั้นใครที่ เอ่อมีสเปคที่ค่อนข้าง ต่ำ ไม่ตรงกับตามที่เกมกำหนดไว้อะคือเกมมันจะเขียนสเปคไว้ที่หน้าเว็บอยู่แล้วว่าเขาต้องการสเปคเท่าไหร่ แรมขั้นต่ำเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย การ์ดจอต้องมีเท่าไหร่ การ์ดจอ onboard จะลำบากหน่อยนะ อะไรเงี้ย แรมสี่ก็คือต่ำไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น
แต่ของแต่ของก็ยังมีนะแชมป์ยังเหมือนจะยังไม่ได้ฟาร์ม
คนที่แบบ คนที่แบบว่า สเปคต่ำแบบเนี้ย ไม่แนะนำให้โหลดพวก G-Shade
อยู่เซิร์ฟรีหรือเปล่า
หรือว่า ReShade เลย มันหนักมากๆ สำหรับเมย์นะ เมย์มองในมุมเมย์นะ มันหนักเกินไปที่เราจะมานั่งแบบ ภาพสวยและยังจะมาดึงเกมแบบเวลาเราเล่นน่ะ มัน มันลำบากเกินไป วันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของ มอดที่เป็น เกี่ยวกับแสงของเกมอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คุณส้มๆได้โพสต์แปะไว้เมื่อหนึ่งวันก่อน ก็คือก่อนเมย์จะอัดหนึ่งวันนะคะ
ใช่ใช่
เป็น mod เพิ่มความสว่างในเกม อ่ะ ทีนี้รายละเอียดเมย์แนะนำนะคะ เวลาจะโหลดอะไรของคุณส้มเนี่ย คุณส้มได้ทำการแปลเป็นภาษาไทยมาแล้ว มันจะง่ายต่อการที่เราจะเข้าใจในเนื้อหามอดมากขึ้นนะ เข้าใจมันมากขึ้น เราไปเว็บภาษาอังกฤษของต้นฉบับของครีเอเตอร์บางทีเราแบบเขาเขียนอันเนี้ยคืออะไรนึกว่า เพราะฉะนั้นอ่านแคปชั่นของคุณส้มก่อนนะคะ เมย์จะย่อๆให้ฟังก็คือ mod เนี้ยไม่ใช่ ReShade นะคะ แต่ถ้าใครมี ReShade ก็คือเมย์เนี่ยมี ReShade ทุกวันนี้ที่ภาพดูสวยบ้านสวยจังเลยสว่างเวลาถ่ายรูปลงกลุ่มลงลงเพจลงอะไรเงี้ย เมย์ใช้ ReShade นะคะ สามารถใช้ร่วมกันได้นะคะ ซึ่งเมื่อคืนเมย์ลองแล้ว มันทำงานร่วมกันหมายความว่าไอ้ส่วนที่สว่างก็สว่างไป แต่ว่าถ้าสมมติว่า ReShade preset นั้นอะมีมีความสว่างสูงมากอยู่แล้ว พอใส่ตัวเนี้ยเข้าไปเนี่ย มันจะยิ่งสว่าง เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกแหละ เลือกแล้วว่าเอ่อเราจะใช้ preset อะไรของ ReShade ให้มันเข้ากับ mod ที่มันยืนพื้นอยู่ตอนนี้ อันนี้คือการทำงานร่วมกัน สำหรับใครไม่มี ReShade ตัดเรื่องนี้ออกไปได้เลยนะคะ เบลอไปได้เลยเนาะ ต่อไป กรณีที่มี mod เดียวกัน หมายถึงว่า mod ที่ลักษณะปรับแสงของเกมเหมือนกัน แต่อาจจะเป็นเจ้าอื่นสมมุตินะคะ เขาบอกว่าถ้ามีคุณสมบัติเดียวกันใช้ร่วมกันไม่ได้ เราต้องเลือกนะ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกเจ้าของคุณเอ่อนอตเทิลตัวเนี้ยเขาเพิ่มความสว่างในเกมแล้วอะก็ถ้าใครแบบไปเจอเจ้าอื่นที่เขาทำอะเป็นการเพิ่มสว่างเหมือนกัน ให้ใช้ทีละเจ้านะคะ ทีละเจ้านะ อันนี้คือข้อแนะนำนะ ทีนี้ตัว mod นะคะ มีทั้งหมดสองแบบคือ Dark Room และ Light Room มีแบบก็คือพูดง่ายๆสว่างกับมืด อ่า ซึ่งตัวอย่างจะมีอยู่ในเว็บของ Creator อยู่แล้ว ทีนี้ทุกคนจะต้องเลือกเฉดใดเฉดหนึ่ง เฉดใดเฉดหนึ่งนะคะ ไม่ได้โยนอย่างเดียว ไม่ใช่แตกไฟล์แล้วโยนเลยนะ ต้องเลือกเฉดใดเฉดหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ลองดูตัวอย่างของเฉดจาก Creator ว่าตรงตามที่ตัวเองอยากได้ประมาณไหน อ่ะ ลองดูนะ อันนี้มีอธิบายคร่าวๆจากคุณส้ม หลังจากที่เราเข้าไปเว็บคุณส้มปุ๊บใช่ไหมคะ ก็จะมีลิงก์โหลดอยู่ใต้คอมเมนต์ กดตรงนี้ไปได้เลย พอเจอตรงนี้ปั๊บ ให้ดู detail นิดนึงนะคะ คือ Creator ได้ทำการบอกชื่อโหมดไว้หมดแล้ว อ่า feel เหมือนเลือก preset เลย เลือกฟิลเตอร์อ่ะ เหมือนเราจะเล่น TikTok เราต้องเลือกฟิลเตอร์ก่อน สวยแบบไหนดีอะไรอย่างนี้ เวลาที่ อ่า เราจะเลือกดูจากภาพของ เขาเรียกนะ ภาพจาก creator ก่อนนะคะว่า เฮ้ย เออ มันโทนไหนวะ ที่เข้ากับน้องซิมที่เราชอบแต่งเป็นประจำ เพราะว่าอันเนี้ยพอเข้าไปแล้วอ่ะ มันจะเป็น base ก็คือ ไม่ว่าจะตัวการ์ตูนตัวละครตัวไหนอ่ะ มันก็จะโทนสีนี้เหมือนกันหมด ปรับสว่างเดียวกันหมดนะคะ ไม่ใช่ว่าเลือกแบบ เฮ้ย ต้องเข้าไปปิดเปิดเฉพาะซิมนี้ไหม ไม่ใช่นะ มันเข้าไปไปอยู่ในเกมแล้ว เป็นอย่างนี้ทุกตัว แสงสว่างนี้เหมือนกันทุกตัวนะคะ อย่างของเมย์ เมย์เลือกเป็น light light pale อ่านถูกไหม ขอภาษาอังกฤษไปแปลหน่อย อะไรที่เราไม่รู้นะ Google แปลดีที่สุด จริงๆ
Bright pale.
Light pale โอเค สดใสซีด เป็นยังไงไม่รู้ เขาบอกสดใสซีด เวลาใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองอะเข้าเว็บเนี้ยต้องอ่านอะไรบ้าง เมย์แนะนำให้เข้า Google แปลภาษาแล้วก็เอ่อคลิกไปด้านขวาเขียนว่าเว็บไซต์ แล้วก็วาง วางหน้าเว็บอะลิงก์เว็บนะคะ ไปที่ตรงนี้มันจะขึ้นเลยว่าเว็บเนี้ยเขาเขียนอะไรสื่อถึงเรา อันนี้กรณีที่อยากทราบจริงๆนะ มันทำได้นะ แต่ทุกคนอาจจะไม่ได้แบบซีเรียสกันขนาดนั้น แต่ว่าบางทีเมย์จะมาส่งต่อข้อมูลอะเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเราก็ใช้วิธีนี้ในการช่วยเหลือตัวเองนะ อ่ะ โอเค เรามาเลือกเฉดสี เดี๋ยวเรากลับไปภาษาอังกฤษนิดนึง เราเลือกเฉดสีที่ถูกใจ ไม่ถูกใจก็เปลี่ยน เปลี่ยนหมายความว่าไปเอาไฟล์อื่นอะมาโยนแทน เลือกหนึ่งไฟล์นะ อย่าโยนทั้งโฟลเดอร์นะคะ เพราะว่าตัว Creator เนี่ยเขาทำเป็นไฟล์ zip แตกไฟล์มาจะเจอทุก จะเจอทุกไอ้นี่เลย ทุก mod ทุก preset เลย แต่เขาบอกว่าให้เอาอันเดียว เดี๋ยวไม่งั้นมันจะแสดงผลแบบ ไม่ได้ หรือว่าบางทีก็อาจจะแบบแสดงอันผลอันเนี้ย แต่ตัวเองไม่ได้อยากได้เซตนี้ไง นึกออกปะอ่ะ ก็เลือกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูโน้ตนิดนึง ในโน้ตเนี่ย must read note ตัวเนี้ยจากที่เมย์แปลนะคะ เขาบอกว่า คือถ้าจะให้ดีนะ ถ้าใครแบบเหมือนใช้เป็นเหมือนแบบใช้ skin ของเจ้านี้เลยนะคะใช้ skin ของเจ้านี้โดยตรงเนี่ย เขามีให้โหลดอยู่เรื่อยๆใช่ไหม แล้วรู้สึกว่าฉันอยากได้แสงเดียวกันอะกับตัวละครกับ skin ที่ฉันโหลดมาของเขาเนี่ย ของคนเนี้ย ถ้าจะให้ตรงก็คือพูดตรงๆก็คือถ้าจะให้มันเหมือนนะ ฉันแนะนำให้คุณอะใช้ Gentle Cast Light Lighting Mod ตัวนี้ เพื่อให้ตัวละครเนี่ยเหมือนฉันมากที่สุด เพราะว่าคนทำ mod เนี่ยเขาก็ใช้เทคนิคนี้ในการทำสีให้ดูสวย เราก็อยากโหลดตามใช่ไหม แต่บางทีพอแบบโหลดไปแล้ว เอ๊ะทำไมเราเหมือนแบบ มันขาดอะไรวะ อ๋อ ก็คือต้องโหลดนี่ นี่นะคะเขาจะมีให้จิ้มอยู่ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะอยู่ตรงนี้ นี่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 เขาก็แนะนำว่ากดตรงนี้เลยนะคะ เขาก็จะให้โหลดตัวนี้เข้าไปอ่าเพิ่มเติม เพื่อที่จะให้ skin ผิวของเจ้านี้โดยตรงเนี่ย มันออกเฉดมาเหมือนในรูปที่เขาทำตัวอย่างให้เรามากขึ้นนะคะ ทีนี้สำหรับตัวเมเมโหลดด้วยนะคะ เมโหลดด้วยทั้งสองอันเลยก็คือโหลดตรงนี้อันนึง Gentle Cast อันนี้นะคะ มันจะลิงก์ไปที่ mod อีกตัวหนึ่ง สอง เมโหลดไฟล์นี้ สังเกตนะคะ ท้ายไฟล์จะเป็นคำว่า zip zip ตัวนี้ ต้องแตกไฟล์ห้ามโยนเข้าแฟ้ม mod เลยทันทีมันไม่อ่านนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่บอกว่าคลิกเข้ามาแล้วเจอ เขาบอกให้โหลด Gentle Cast นะคะ เพื่อที่ให้ skin ผิวมันโหลดของเขาไปแล้วอะพอไปอยู่ในเกมเรามันใกล้เคียงที่สุด อ่ะ นี่คือตัวนี้ ซึ่งเมย์โหลดไปด้วยนะคะ เมย์โหลดเป็น สองตัวเลยก็คือมีสำหรับคนแล้วก็ for pet ก็คือสัตว์เลี้ยง ใส่ไปเลย สองตัวก็โหลด หนึ่ง สองอ่ะโหลด สอง อันนี้นะ อ่า เสร็จแล้วพอโหลดตัวนี้เสร็จกลับมาหน้าแรกของเราก็คือตัวนี้ เราไปโหลดตัวนี้ด้วย เข้ามาที่เครื่องเรานะคะ เดี๋ยวเมย์โหลดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เมย์ขออนุญาตเข้าไปที่ดาวน์โหลด อ่า พอดาวน์โหลดมาปุ๊บ เมย์แนะนำนะ ให้กดตรงเนี้ยแท็บถ้าทุกคนขึ้นแบบเมย์นะ กด show in folder แล้วเรามานั่งดูกันอีกทีหนึ่งดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปในไฟล์ zip สังเกตมันจะเป็นรูปแฟ้มอะเออ มันจะไม่ใช่แฟ้มเหลือง มันจะเป็นไฟล์ zip อย่างเงี้ย โปรแกรมมานะ เข้าไปในนี้ก่อนนะคะ เห็นไหมมันจะมี dark กับ light อ่า ทีนี้ dark กับ light คืออะไร เราก็มาดูในภาพ เราอยากได้แบบไหน dark bright bright แบบไหน เขาก็จะมีชื่อย่อๆนะคะ เนี่ยข้างล่างอะ lighting เห็นไหมอันนี้จะเป็น lighting mod อันนี้เป็นอะไร average เหรอ อ่ะ เดี๋ยวอ่านผิดเดี๋ยวเดี๋ยวงงอีกนะคะ เนี่ยตามนี้เลยทุกคน เรายึดตามนี้ถ้าเราชอบแบบไหน เราใส่แบบนั้นลงไปนะคะ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตอ่านของคุณส้มอีกรอบหนึ่งเผื่อเราตกหล่นตรงไหนนะคะ แป๊บหนึ่งนะ อืม อ่า โอเค เขาบอกว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าเฉดเนี้ยเขาให้ลงเขาให้ลองลง average base ก่อน แล้วลองใช้แบบอื่นตามความประทับใจ แต่หากว่ารู้สึกว่ามันสว่างเกินไป ก็ใช้แบบ dark ได้ เออ แต่ถ้ามืดไปก็ base version ทั้งนี้ก็แล้วแต่แบบ มันแล้วแต่เราเลยนะ คือมันค่อนข้างจะดิ้นได้อะ feel เหมือนเลือก preset มาแต่งตัวเลย เออ ประมาณนั้นนะคะ ในแต่ละแบบมันจะมีความแบบไม่เหมือนกัน ผู้สร้างให้ความเห็นว่าแบบ dark room เนี่ย แสงในห้องอาจจะมืด แต่สมจริงนะ เออ แต่ถ้า light room แสงในห้องจะสว่าง ผู้ถ้าผู้ชอบผู้สร้างชอบแบบ light room มากกว่าก็ แบบคือขี้เกียจจะติดไฟหลอดไฟรอบบ้านอะไรเงี้ย ก็ให้ใช้ light room ก็คือสว่างไปเลยเป็นต้นนะคะ แต่ก็ทำให้ตัวซิมแบบหน้าสว่างขึ้นมาด้วย อันเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลนะทุกคน เมย์บอกเลยว่าให้พิจารณาในการใช้ชีวิตหรือว่าเล่นซิม ว่าเราชอบแบบไหน เรามีสิทธิ์ที่จะพิจารณาโยนเข้าโยนออกได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นไม่มีใครบังคับว่าจะต้องติดตั้งตัวไหนนะคะ แต่เลือกเอาจะเอา dark หรือเอา light ใน dark โฟลเดอร์ใน dark ก็จะมีชื่อย่อยๆนะคะ ชื่อย่อยๆอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่า เลื่อนให้ดูอ่ะ ชื่อเต็ม เห็นปะมันจะมีชื่อเต็มอยู่เต็มเลยทุกคนในแฟ้ม zip นะ ไฟล์ zip เนี่ย เลือกเฉดที่ผู้พัฒนาเขาแจ้งไว้ว่า ถ้าเลือกเฉดนี้จะได้แบบไหน ซึ่งในเนี้ย ในของเมย์นะ เมย์เลือกเป็นตัว เอ่อ ตัว light ตัว light นะคะ ตัว light ก็จะเป็น อีกแฟ้มหนึ่งปะเดี๋ยวดูก่อนนะ อ่า ตัว light ตัว light เมย์ใช้ตัวนี้ Pale Pale อยู่ไหน Pale Bright อ่ะเมย์ใช้ตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวไปดูในแฟ้ม อ่า ถ้าจำผิดขออภัยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป <laughs> อ่ะ เมย์เลือกมาหนึ่งอันนะคะ เสร็จแล้วเมย์ก็จะเปิดอีกโฟลเดอร์หนึ่ง ไปแฟ้ม mod กันค่ะ Document อ่า Electronic Art นะคะ The Sims สี่ แล้วก็ไปที่ mod ทีนี้เมย์ได้ทำการใส่ไว้แล้วนะคะ ใส่ไว้แล้ว จะมีตัวที่เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย ตัวเนี้ยแฟ้มอะเมย์สร้างขึ้นไว้เลย เพราะว่าเวลาที่มันมีปัญหาหรือว่าล้าหลังเราจะได้มาลบออกง่ายๆ เมย์เลือกเป็นตัว Lightroom นะคะ ในตัว Lightroom เนี่ยเมย์เลือกไฟล์เดียว คือตัว Average Pale เอ่อ ตัวนี้นะ ดูชื่อเลยนะ มันจะมี Pale เหมือนกันอยู่ แต่มันไม่ใช่ตัว Average อ่ะ เมย์เลือกตัว Average Pale ตัวนี้ ตัวนี้ เมย์จับตรงนี้โยนเลย จากในไฟล์ zip นะ เมย์ไม่แตกไฟล์ด้วย เพราะว่าเมย์เลือกอันเดียว เมย์จับตรงนี้ปุ๊บ สมมติว่าเมย์ชอบ เมย์ชอบสีนี้ เมย์จับโยนอย่างนี้เลย เออ แบบนี้เลยนะคะ ก็ไปเลือกดูว่าชอบแบบไหน เลือกมาแค่อันเดียวพอ ถ้ารู้สึกว่าอันนี้เลือกแล้วไม่ถูกใจ ก็ไปเปลี่ยน ก็เปิดแฟ้ม zip คาไว้อย่างเงี้ย แล้วก็โยนใหม่ เข้าเกมใหม่ แค่นั้นเลย อ่ะ แล้วดูว่าถูกใจไหม แค่นั้นนะคะ อันนี้ในแฟ้ม mod มีแค่นี้เลย ในแฟ้ม mod เมย์แนะนำว่าให้แยกไว้นะ เพราะว่าตัวตัวที่มาเปลี่ยนแปลงเกมในเรื่องของความสว่างก็ถือว่าเป็น mod ระบบ มันมีโอกาสพัง ถ้า patch ไหนเขามีแจ้งเตือนว่ามันเสียเราจะต้องมาลบออก เพราะฉะนั้นแยกแฟ้มสำคัญมาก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 ที่สุด อันไหนไม่แยกแฟ้มแล้วเป็นแฟ้มแบบเป็นขาวๆอย่างเงี้ย เวลามีปัญหาต้องรับผิดชอบให้ได้นะ บางส่วนเนี่ยที่เมย์ต้องรับผิดชอบตัวเองก็มีอยู่ <laughs> สีขาวอะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่คือเมย์โยนเข้าแฟ้มอยู่นะคะ ก็เพื่อจัดการตัวเองด้วยเวลามี mod ระบบต่างๆ จะได้ไม่ปวดหัว อ่ะ พอเมย์โยนเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะมีตัวที่เมย์โยนเข้าไป ตัวนี้นะคะ เมย์อ่ะจริงๆอ่ะต้องโยนไปไปอยู่ฝั่งเมื่อกี้นะคะ มันจะได้เป็นที่เดียวกัน เมย์โยนตัวที่เป็นที่เขาบอกว่าถ้าโหลดตัวนี้เข้าไปด้วยอ่ะ มันก็จะได้แบบ skin tone ที่ใกล้เคียงกับเขามากที่สุด เพราะว่าเขาใช้ตัวนี้อยู่ไง เวลาเขาถ่ายรูป เมย์ก็เลยโหลดเพิ่มมาด้วย เมย์ใส่ไว้ในนี้ เออ จะตั้งแฟ้มแยกก็ได้ หรือว่าจะใส่ลงไปกับไอ้ mod แฟ้ม mod แรกก็เมื่อกี้ที่เมย์โยนก็ได้นะคะ ให้มันเป็นประเภทเดียวกันก็ได้ โหลดแล้วก็เนี่ย เอาไฟล์มาโยนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นจบละ เสร็จสิ้น ไม่มีอะไรละ โหลดนี้ แล้วก็โหลดนี้ เลือก preset เฉพาะ เนี่ย ในเนี้ย เลือกแค่อย่างเดียว อย่างเดียวที่ถูกใจนะคะ ทีนี้เมย์เลือกเป็นตัว Bright Pale ไหม เออ ในแฟ้ม mod เมย์เลือกอะไร ไปดูก่อน แฟ้ม mod เมย์เลือกเป็น Average Pale Average Pale ตัวนี้ อ่ะ เมย์เลือก Average Pale ตัว Average Pale ก็คือ ไม่มี ไม่มีภาพหรอ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะ ขอดูก่อน Average Pale ไม่มีในตัวอย่าง อันนี้มันจะเป็น Average Base นะคะ แต่เมย์เลือก Pale ก็น่าจะสว่างเลยแหละ นี่ตัวอย่างนะคะว่า default เวลาไม่มีแสง ปรับแล้วเป็นแบบนี้ คืออันนี้ skin tone เขานะ skin ผิวเขานะ ของเขาเอง แล้วก็เขาปรับให้ดูว่าของเขาเป็นแบบนี้ อ่ะ ทีนี้เมย์เลือกเป็นตัว Average Pale ตัวนี้ อันที่สี่จากในข้อความนะคะ หรือถ้าดูในไฟล์ก็เข้าไปที่แฟ้ม mod แล้วก็หาหา Light Room อะ Lighting อะ เออ หาฝั่ง Light เออ ฝั่งสว่าง แล้วก็เลือกไปที่ Average ดูสิ Average นี่ อันที่สองจากล่างสุด ถ้าจะเอาเหมือนเมย์นะ อันนี้ character ของของซิมแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ไม่จำเป็นจะต้องตามเมย์ก็ได้ อ่ะ ทีนี้เมย์ทำทุกอย่างเสร็จสรรพแล้วขอปิดทุกอย่างเลย ปิดทุกอย่างออก อ่ะ โหลดเสร็จแล้ว โหลดเสร็จแล้ว อ่ะ Google เป็นภาษาไม่ต้อง โหลดเสร็จแล้วปิด อ่ะ เหลือของคุณส้มไว้เผื่อเอาไว้แบบสอง mod อื่นต่อ มาดูในเกมกันว่าพอเมย์โยนไปแล้วเข้าเกม ต้องโยนก่อนแล้วไปเปิดเกมที่หลังนะ อย่าโยนระหว่างที่เกมเปิดอยู่ โยนเสร็จแล้วสิ่งที่ได้จากการที่ใส่ mod ตัวนี้ไปไม่ใช้ ReShade เมย์จะไม่ใช้ ReShade ให้เห็น จะได้ชัดเจนว่าเวลาที่มันเป็น mod เพิ่มแสงอะได้ประมาณไหน เมย์จะเปิดคลิปให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตเข้าแฟ้มพอดีไม่ได้เปิดทิ้งไว้นะคะ เมย์จะเปิดให้ทุกคนดูนะคะ นี่คือคลิปที่เมย์เปรียบเทียบให้ทุกคนดูนี่เลยอ่ะชัดเจนมากทุกคนดูตามนะ อันนี้จะเป็นอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต stop อันนี้จะเป็นสีนะคะ สีที่เกิดจากเอ่อน้องในเกมอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายมือเมย์นะคะ ฝั่งซ้ายทุกคน ส่วนขวาจะเป็นจาก mod ใส่ mod แล้วนะคะ ไม่มี ReShade ใดๆ ไม่มีโปรแกรมอื่นในการช่วยเพิ่มแสง แต่เป็นจาก mod ตัวนี้ที่โยนไฟล์ไปเพียงแค่หนึ่ง preset แล้วก็ตัวที่อะไรนะ เพิ่มความสว่างที่เขาบอกว่าถ้าใช้ skin เขาอ่ะให้ให้ลองเพิ่มดูมันจะได้แบบว่าเนียนที่สุดเมย์ใส่ไปทั้งหมดสามไฟล์ ได้แบบนี้นะคะ ต่างเลยนะ ต่างอยู่อ่ะเดี๋ยวลองปล่อยให้น้องขยับ นะคะ น้องขยับลูกตาพริบๆ เห็นไหม ต่างไหม ต่างค่ะ เพราะว่าเราเห็นเลยว่าเงาน้องน้อยลง เห็นปะ มันจะมีความแบบว่า หน้ามันไบรท์อ่ะ เออ หน้ามันสว่าง แต่ต้องดูว่าซิมที่ทุกคนปั้นอ่ะ ปั้นแล้วออกมาเป็นแบบไหนด้วยนะคะ ให้มันเข้ากัน ถ้ามันไม่เข้ากันก็ ก็ต้องเลือกเฉดใหม่ คือเลือกไฟล์ตัวใหม่ว่าแบบไหนที่จะถูกใจเรา นั่นแหละที่เราจะต้องเลือกเอง อ่า ทีนี้ไปดูในเกมกัน นี่ จะได้เห็นสดๆไปเลยว่า นี่ก็ใส่แล้วนะคะ ก็ detail ทั้งตัวจะประมาณนี้นะคะ skin รู้สึกเมย์อาจจะไม่ได้ใช้ของเขาไหม เดี๋ยวเมย์ดูก่อน คือไม่ เขาไม่ได้บอกว่าจำเป็นจะต้องใช้ skin ของเขานะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นเหมือน เอฟ ซี เขาอะ คือใช้ skin ของเขาอยู่อะ เมย์ไม่ได้ใช้ skin เขา เนี่ยเมย์มี skin เขาอยู่ ข้างบนสุด ปะ ถ้าเกิดว่าใช้ skin เขามันอาจจะสว่างแบบ ชัดเจนมากว่าเนี่ย skin เขานะเพิ่มแสงอย่างรุนแรงอะไรเงี้ย ถ้าคนชอบแบบนี้นะ เออ แต่ของเมย์อะใช้ skin เจ้าอื่น แต่ถามว่าเพิ่มแสงไหมก็เพิ่มค่ะ แต่ไอไอ mod สองตัวที่ ที่บอกว่าที่เจ้าของเขาแนะนำว่าให้โหลดตามเขาอะ คือเมย์ว่าเดานะ มันเหมาะกับคนที่ใช้ skin ของเขาเป็นประจำ อืม เราจะเข้าใจว่าเออ อันเนี้ย มันใช้ด้วยกันได้นะ อะไรเงี้ย แต่กับ skin อื่นไม่ ไม่มีปัญหาเลย เห็นไหม ยังไงมันก็เพิ่มความสว่างไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างว่า เวลาแสงที่อยู่ในเกม ทุกคนจะได้เห็นว่า เออเนาะ มันประมาณนี้นะ มันสว่างขึ้นจริง เงาของคางหรืออะไรมันก็ ก็ ก็ไม่ ไม่เยอะจนเกินไป ดูแล้วกำลังดีนะคะ ก็อันเนี้ยประมาณนี้เลย สุดยอดมากนะคะ คือจะพูดว่าอะไรดี ใน ใน ในการแต่งตัวเนาะ เราก็จะชอบแบบถ่ายรูปสวยๆอ่ะ ให้มันออกมาสวยๆนึกออกปะ แต่ถ้าเกิดแบบบางทีเกมมันมืดเกมมันอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะขัดใจเราหรือทำให้รู้สึกว่าฉันต้องออกมาแต่งข้างนอกอีกใช่ไหมเนี่ยอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ ก็ส่วนในโหมดเกม เดี๋ยวเราพาไปดูเนาะ ออกก่อน โหมดเกมอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เห็นแบบเท่าตัวละครนะ เพราะว่าตัวละครอ่ะมันชัดมากเลยอะ เงาที่หน้ามันชัดมาก เดี๋ยวเมย์ขอลองไปดูก่อน อันนี้เราอยู่แบบไม่ใส่ ReShade นะคะ เมย์ปิดเอาไว้ คิดว่าน่าจะ น่าจะดีเลย สำหรับคนที่แบบ มัน ReShade มันหนักอะมันหนัก ประ ประมวลผลหนักจริง อันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะ เหมาะกับคนที่เขาแบบมีสเปคเผื่อ เผื่อสำหรับเกมมากๆแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ใน ในเกมนะคะ ในเกม ว่า ประมาณนี้นะคะ ถามว่ารู้สึกไหม จริงๆไม่รู้สึก มองไม่ออก จริงๆ จนกว่าจะอัดวิดีโอไว้แบบเมื่อกี้ แต่ทีเนี้ย เอ่อ ในโหมด โหมดบ้านอะคือเมย์ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ไง ก็เลยจะไม่ค่อยมั่นใจ แต่ถามว่า ถ้าโหลดไปแล้ว จริงๆเมย์ซีเรียสกับเรื่องตัวละคร แล้วรู้สึกว่าทุกคนก็น่าจะชอบเรื่องของใบหน้าตัวละครด้วยที่มันสว่างขึ้นนะคะ ใครที่อยากจะไป test ดูก็สามารถแคปรูปเก็บไว้ก็ได้นะ แล้วก็ถ้าวันไหนถอด mod ออก แล้วลองเทียบดูอีกทีว่า เฮ้ย กลับมาถ่ายที่เดิมอะมันยังสว่างเหมือนเดิมปะ เราจะได้ชัดเจน พอดีเมย์ก็ ก็ลืมคิดนะ ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ แต่ความรู้สึกมันยังไม่ค่อยชัดมาก หมายถึงว่าดูไม่ออกว่าแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเวลาที่ใส่เป็นไฟล์ mod ไปแล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะปิดหรือเปิดได้ มันคือการอ่านไปในตัว คือ คือเกมอ่านไฟล์ mod เลย แต่ ReShade ReShade จะมีโปรแกรมอย่างนี้ ขึ้นมา เลือก preset ได้ ปิด เปิด ปิด เปิดนะคะ แต่ว่าตัว mod ที่เป็นเพิ่มแสงตัวเนี้ย เพิ่มเลย เพิ่มทันที ไม่ได้มีการต้องปิด ต้องเปิด ใส่เลย และเป็น เขาเรียกเป็นโทนเดียวทั้ง ทั้งหมดนะคะ ในส่วนของบ้านก็ไม่อยากให้ทุกคนลองไป test ดูนะว่ามันประมาณไหน แบบหมายถึงถูกใจไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่งว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ลองเปิดตัวอื่นด้วยแหละ เห็นไหม อันนี้รู้สึก skin เขา อันนี้ skin น้องเขาเลย เอ่อ ของเจ้าเนี้ย ของ creator เจ้านี้ skin เขา สว่างมาก อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ย สมมติว่าเราใช้ skin เขาเรารู้สึกว่าสว่างไป เราสามารถที่จะไปโหลดตัวไฟล์อื่นได้ เพื่อที่จะแบบว่า ให้มันเข้ากับผิวน้องเขาก็ได้นะคะ ลองดูนะ โอ้ สวยขึ้น สามพันเปอร์เซ็นต์ สวยมากๆๆๆๆเลยอะ่ะ มันดูแบบน่าถ่ายรูปน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน สำหรับใครที่กำลังสนใจ และรู้สึกว่าอย่างน้อยๆนะ ถ้ามันมีอะไรที่ทำให้ภาพมันสวยมากขึ้นอะ แต่แบบไม่ต้องโหลด ReShade อะไรเงี้ย มีแล้วนะคะ อาจจะมีมานานแล้ว แต่ว่าเราก็รอแบบคนมาแนะนำดีๆอย่างเงี้ย เหมือนคุณส้ม ต้องขอบคุณคุณส้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้ามีอะไรที่แบบว่าพอจะ test แล้วขึ้น stream เอ้ย ขึ้นคลิปให้ดูได้ก็จะมาทำให้ดูแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ ใครที่อยากมีภาพสวย ลองใส่ mod ตัวนี้ดูว่าสวยจริงหรือเปล่า เดี๋ยวหาว่าโกหก สวยจริง แต่ใดๆก็คือ เวลาแต่งตัวน้อง ซี ซี มันก็มีผลนะคะ เวลาแสดงผลต่างๆ ซี ซี เราสวย ที่เราไปโหลดมา เวลาเราเจอ mod เพิ่มแสงมันก็สวยขึ้นไปอีก มันก็ช่วยให้เราแบบอยากเล่นมากขึ้น โอเค วันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม หากชอบ หรือสนใจในเกม The Sims ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ ไม่ยากไม่ยาก โหลดอันเดียวก็ได้ อืม โหลดไฟล์เดียวก็ได้ จริง ถ้าถ้าไม่ได้ใช้ skin ของเจ้านี้นะ เมย์แนะนำว่าโหลดเฉพาะตัว mod อันนี้ก็ได้ mod skin อันเนี้ย ที่เป็นเวอร์ชัน Lightroom อะ black เอ้ย black dark หรือ light ก็ได้ เอาตัวเดียวมาลงแล้วลอง test ดู test แบบเมย์อะเพราะเมื่อกี้เมย์ก็ใช้ skin ของคนอื่นเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่มแสง แต่ทีเนี้ยพอเป็น skin เขาด้วยแล้วก็มี mod เพิ่มแสงแยกออกไปอะที่ไม่ใช่ Lightroom ตัวเนี้ย มันก็แบบเนี้ย ผิวแบบผ่องมาก ดีชอบ ลองเลือกดู test ได้เลย เราจะได้เข้ากับเขาเรียกอะไร
ยัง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 
มันจะได้เข้ากับสถานการณ์หรือว่าภาพหรือตัวละครที่เราใช้อยู่ประจำไป เริ่ม เริ่มเลย เริ่มเดี๋ยวนี้ ไป เร็ว